ลากข้องสร้างแก้วขึ้นหนึ่งคำขึ้นสู่ห้องคำสองคำฟังซ้ำอยู่ผีภาษาสามคำล่างมือถาค่อยกินนี่ก็ดีหนึ่งคำสามคำหกคำสิบเอ็ดคำสิบสามคำนี่คือมือขึ้นบ้านไม่นอกนั่นก็เป็นมือที่ต้องห้ามก็อีกอย่างหนึ่งที่เลือกสะดวกนะครับที่เพิ่นจะเลือกเจ้าของบ้านตรงนั้นก็คันผู้ใดว่าอืมเตรียมไฟฟ้าขึ้นมือนี้ก็บอกว่าเป็นเรื่องของเจ้าของบ้านเพิ่นหาเองจังซี่นี่คือทางออกของผู้ที่นำทางพิธีทางศาสนาพิธีต่างๆเอาดังนั้นวันนี้พี่น้องมาพร้อมกันแล้วเนาะ อ่ามีทั้งหาบเงินหาบทองของอยู่ของกินของใส่ของซอยบ่อืดบ่อยากมื้อนี้ของคำของคุณ เออมาถ้าผู้จบจบงามๆผู้จิทูดกุดถังบ่เอานะครับเออบ่เอาบ่ให้ไปนำเออจังสั้นเออเอาแต่ผู้ดีๆงามๆเอามื้อนี้ ได้เวลา เก้าโมงเก้านาทีขออีกสามนาทีโอ้ขออีกหกนาที เอาทำพิธีก่อนเด้อ เอาขออนุญาตทุกท่านนะครับได้ก้าวตามผมนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
คะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อิโสภะคะวา
ญาตายามดี
ยะตายันดี
พระพุทธชัยศรี
พุทธใจสี
สวัสดี
ตดี
สิทธิราโภ
ทิทาโพ
นะโมพุทธายะ
พุทธายะ
ทุติยัมปิ
พุทธิยัมปิ
อิติปิโสภะคะวา
อิโสภะคะวา
ญาตายามดี
ยะตายันดี
พระพุทธชัยศรี
พระพุทธใจสี
สวัสดี
สวัสดี
สิทธิราโภ
ทิดาโพ
นะโมพุทธายะ
พุทธายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิติปิโสภะคะวา
อิโสภะคะวา
ญาตายามดี
ยะตายันดี
พระพุทธชัยศรี
พุทธใจสี
สวัสดี
สวัสดี
สิทธิราโภ
ทิดาโพ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ชัยยะชัยยะ
ชัยยะชัยยะ
พระนารายณ์จะเดิน
พระนารายณ์จะเดิน
พระฤาษีจะดำเนิน
ฤาษีจะดำเนิน
พระพุทธเจ้าจะเสด็จ
พระเจ้าจะเสด็จ
อิติปิโสภะคะวา
โสภะคะวา
ญาตายามดี
ยะตายันดี
ยามนี้
ยามนี้
ศรีสวัสดี
ศรีสวัสดี
ญาตราเถิดพระเจ้าค่ะ
ยะตาเถิดข้าเจ้าสาธุ
สาธุอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคะมามิหังนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติปิโสภะคะวาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาคะมามิหังบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขมาต่อองค์พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระแม่ธรณีผู้ที่รักษาสถานที่ตรงนี้ตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกหลานได้พึ่งพาใบบุญอยู่ตรงนี้ดังนั้นวันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ให้แก่ลูกหลานขอให้เป็นมงคล จนถึงที่สุดอวสานสุดท้ายในการประกอบสัมมาอาชีพและการครองเรือนข้าพเจ้าขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงได้มาดลบันดาลประทานพรให้แก่ลูกหลานได้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทอญ
เออ
ใช่ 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 มาลองข้อดีดีป่ะ โอ้แม่ขออีกแป๊บนึง เดี๋ยวเวลาผมบอกก้าวขาก้าวขาซ้ายออกก่อนเด้อ เวลาผมบอกก้าวขาซ้ายออกก่อน
เก่าไว้ก่อนเก่าไว้ก่อนสิลืม
เอาพี่น้องเป็นยังไงเท่าคำเท่าคูณมาไป พ่อใหญ่หมันควรยืนมาบ่ ไม่ใช่ดีไม่ใช่มีมาบ่ ไม่ใช่สำรวยก็มาจี อาดมีแต่แนวดีๆมือนี้แม่นบ่ เออกันสั้นสิไปน้ำกันเพื่อทุกคนนี่บ่ กันสั้นได้เวลาพอดีพอดีแล้วเด้ออ้าวก้าวขาออกมาเลยพี่น้องมา เอาโอ้ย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 
แม่ย่างไว้บ่ โอ้ยเอาไปต่อให้บ่เอาเครื่องน้อยๆมาเปิดแม่ ลืมไปแม่ โย่ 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 ว่าละตัว อย่ามาดอกมันตัว ผมมาบ่ทันว่ะ
งานช้างสุรินทร์จะมีอีกครั้งหนึ่ง
เลยบ่ให้เอา
จึงจึง จึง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 ว่าไม่ใช่ร้อนว่ะ ยังเลี้ยงหน้ายังเลี้ยง
เออวางแล้ววางวางวาง
โอ้
หมอกนี้
โอ้ ทำไมมีเองเก่งแท้เนาะมันมีคู่มีคนอยู่บ่บ้านหลังใหม่ๆงามๆจังจะเฮ็ดขึ้นเนี่ย
มีอยู่แล้ว
พี่ไปนั่งนู่น
โอ้
คุณ
เออ โอ้พ่อผู้การมาตั้งไกลด้วยมื้อนี้ มาจากทางบ้านเมืองบ้านคำท้องได้ยินข่าวว่าทางนี้ปลูกบ้านไม่ใส่หญ้าเต็มว่าสิมาขอคำขอคูณให้ปรับปรุงซุ่มเย็นจังดอก
มาลงงานลูกเอ อลงงาน
โอ้
เออ
มาขึ้นบ้านใหม่ใส่หยาเต็มได้หยังมาแน่นอ
ว่าจังซั่นล่ะผู้ขา
โอ้มึงทันไทยอย่างดีกว่าเด้อ
พบช่องฟ้าผ่าช่องดาวได้มาบ่
เออ โอ้ ว่าเพิ่นของคำของคุณได้มาหลายนี่คือกบซองฟ้าผ่าซองดาวนี่ก็ได้มาอยู่นี่งามพร้อมนี่
แหลูกท้องมองลูกครัวได้มาบ่
โอ้ยมาตามหลายแนวแต่น้อยให้ลูกทองมองลูกบัวค้อนกิ้วตะปูเต็มยามมามีแต่ของคำของคุณนะพ่อ
หอยขามาใส่ได้มาบ่นอ
เออ โอ้อันนี้แห่งหลายมือเนี่ยก่อยขามาใส่ยิงใต้มีแต่ผู้จบจบมานำกัน
เรา
แนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากของคำของคุณอันนั้นแห่งหลายหาบเงินหาบทองได้มาเบิดเอาโลด
เรายาปลาปิ้งน้ำมันสุราของอยู่ของกินได้มาบ่หาเงินหาทองได้มาบ่
ได้มาด้วย เออมีแต่ของคำของคุณมื้อนี้เศรษฐีเงินหมื่นเงินล้านเท่านั้นสิมาโอ้ขันมาฮอดแล้วเห็นแล้วละเฮียนเนี่ยกะบางงามอยู่เด้ อยากฮู้สูตรอยากฮู้สโลกมันมันมีสโลกบ่เฮือนเนี่ยคันมันมีสโลกดีๆจังสิเอาคันสโลกบ่ดีก็ว่าสิบ่ขึ้นแต่เด้เนี่ย
โอ้มีอยู่แล้วฟังมังเด้
เออ โอ้เอาลองว่าเบิ่งเด้อ
อฟังเอาเออ
เป็นไปทางไหน
เสาเส้นนี้ชื่อว่าเท้าบุญมัน
โอ้เสาเฮือนหลังเนี่ย
เออทางตรงนั้นชื่อว่าเท้าองอาจ
เนี่ย
เออแป้นกาชื่อว่าเท้าบานเย็น
โอ้ โอ้ยเป็นตา
ฝาเส้นชื่อว่าเท้าสัตว์ซื้อ
เออ
ดังสยอกซื้อชื่อว่าเท้าคำแข็ง
พูน
ระแนงชื่อว่าเท้าอาราไม
โอ้
อกไก่ชื่อว่าเท้าบุญโฮม ปั่นล่มชื่อว่าเท้าบุญมา
ปาด
หลังคาชื่อว่าเท้าปกป้อง
พูนน่ะ
ยกขึ้นแล้วงามอองตองชื่อว่าเท้าบุญมันขวัญยืน
โอ้
นอนกลางคืนฝันดีมีโชค
สาธุสาธุสาธุ
นอนกลางเว้น บ่มีโรคมาเบียดมาเบียน
โอ้มากายตรงนี้
มันจะเงินว่าเงินดินผมตกแกง
เออ
เงินพญาแถนแบ่งมาเป็นมูล
อืม
ผู้ใดได้ขึ้นอยู่สีคำสีคูณ
อืม
มูลมั่งรถยนต์เต็มหัวเต็มถุน
โอ
ข้าวเปลือก้คูนเต็มเรา
เออ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าให้อยู่ซุ่มอยู่เย็น
โอ้แมนอยู่
เพราะกับบ่ได้เห็น
ตุ่มเย็นเลยเด้เออ
เว้นกับบ่ได้มาไกล
ครบครบเบิ่งแล้ว
มีแต่ได้กับได้มีแต่ดีกับดี
โอ้สาธุให้ลูกหลาน
มันจึงเอิ้นว่าเงินเศรษฐี
เออ
เงินคำเก่ากับปุ่ม
พูดน่ะ
มันจึงเอิ้นว่าเงินอยู่ซุ่มกินเย็น
นั่นหลังเนี่ย
เป็นน้ำสิ้นของเจ้า วาสนานำทรง
โอ
เจ้าต้อ้งลงไหลลงหน้าคุม
โอ้คุมอยู่ดีแล้วบ่นี่คุมแท้
เจ้าต้องลงท่องข้ามอาลำคา
เออ
บุญหลายกันสิพอ บุญหน่อยมันบ่ได้เห็นดอกเด้อ
โอ
ฟังแล้วมัก้บ่
เอาบ่พี่น้องขึ้นบ่
เอา
หลังนี้ล่ะเนาะ
เอานี่ละ
เออเอาคันว่าขึ้นหลังนี้ก็สิพากล่าวคำเบิกเลิกเบิกทางสะวันเด้อ
อ่า เอิ้นบ่เนี่ย
เอาขออนุญาตกล่าวตามผมนะครับ สาธุนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะกล่าวคำบูชาแม่กระไดก่อนเนาะ สาธุเด้อเจ้าผู้บันใดแก้วสิขอทองเที่ยวถึงยาสุมีกำเว้นบาดหาตีนซุ่นเจ้าบาดหายิ่งไส้ขึ้นเอาตีนถูไทยยาให้มีบาปหายน้ำเสียนยาทางตีนบาดหาเด็กหนุ่มหน่อยเที่ยวขึ้นล่องขลาบเหมือนยายหัวปาดพื้นขาห่านในเบิงเขา บาดหาโจรมากขึ้นเอาของเฮือนหาเจ้าไลในเด้อแม่กระไดเอ้ยหาเจ้าห้องเฮือกเอินเจ้าของบ้านให้ตื่นนอนบาดหาพ่อข้าเขาของกินเขินขาดให้เจ้าแลนลัดตอนเอาของเขาใส่เฮือนในเด้อแม่กระไดเอ้ยอุอะมุมะมูลมามหามูลมังสวาหายะสาธุอ้าวโอ้ ดีเว้ยมาแล้วเอามาเจ้าของบ้านมาเลยให้คนล่างปีใหม่ เออนั่นเอาแล้วครับ
หมอมาซ้อมมือกันไงก็ได้
ไม่นะว่าจะจะ
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อนมือกันไงก็ได้
เออ
กันเห็นไหมก่อนอย่าเห็นเด้อ
อย่าอย่าบนเลยนะเติมอย่าบนเออ
เออ
ถูลูก
ถูออก
เออถูกข้างนั่นละ
ถูสะอาด
บานก็ได้จะมันกัน
โอ้ลูกซ้ายเขาบ่อยู่ลูกซ้ายเขาบ่ได้มาเนาะเขาไปโรงเรียน
สามเทื่อ
จะท้องใส่มือแล้วจะ
ไปก้าวซ้ายก้าวขวาก็เอาไป
มาเลยซ้ายขึ้นมาอ่ะ
ให้มือหลังกันได้ยังมันเนาะ มือสินกันได้มือสินกันมือสินกัน อย่าเห็นอย่าเห็น เออจะได้แข็งได้แข็ง
มีจิตใจนักไง
นั่นมันนี่เอาหินมาให้หยัดดิ
สแกนได้บ่พิมพ์
มันได้แข็งได้แข็ง
ยกมือไหว้ลูกเลยยกมือไหว้กันลูก
เอาก้าวขึ้นมา
เอาหินเอาละ
ก้าวขึ้นมาหนึ่งก้าว
หินเอาละพี่
แล้วก็ว่าตามปูเด้อแล้วก็ก้าวมาเทละก้าวเอาก้าวมา เหยียบบาทหนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้อง
อย่าปั๊มเนี่ยอย่าปั๊มเนี่ย
หนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้อง
ลาได้หมด
บ่ได้เดี๋ยว
เหยียบบาทสองให้เงินแสนแลนมา
มันนั่นก็มาตัวน่ะ เทละปอ
สองสิงเนาะ เจอกัน
บาทสามให้ในหมูสร้างมามาเทียมโฮม
ให้เป่า
เหยียบบาทสี่ให้ได้ท่าสาท่าสีแลนเขามาสวย
เป่าที่น้องตัวเนี่ย แม่มันเนี่ย
เหยียบบาทหาความเจ็บป่วยไข้เฮือนนี่บ่ให้มี
เหยียบบาทหาความเจ็บความป่วย เงี้ย บ่ให้มี
เห็นบ่
เหยียบบาทหกให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน
เหยียบบาทหกให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้าน
อย่าบาดเจ็บให้พ้นโทษพันธนา
เหยียบบาทเจ็ดให้พ้นโทษพัฒนา
อย่าบาดแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู
เหยียบบาทแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่
อย่าบาดเก้าให้เงินไหลลังเข่าเงินเจ้ามือละแสน
เหยียบบาทเก้าให้เงินไหลลังเขาเฮียนเจ้าเดือนละแสน
อุอะ
อูอะ
มุมะ
มุมะ
มูลมา
มูลมา
มหามูลมัง
มหามูล
สวาหายะ สาธุอ้าวมาบัดนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ไปไปเก้หาเงินหาทองกันไป
ไปห้องมาแต่ก่อนอยู่ห้องไหน
ห้องนี้ค่ะ
ห้องนี้เนาะ เออต้องไม่ไว้นั่นละ เอาได้เกี่ยวไปได้เกี่ยว
ถามกู
ไปไหนก่อน
วางไว้
เนาะเป็นไม่ดอกไว้ในห้องรถนี่
ทีหลังทีหลัง
ไปจะแล้ว
บ่ต้องขอน้ำเพิ่นตัวเนาะ
สิบเป่าเลยสิบเป่าเลยสิบเป่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาท้องเก็บไปละท้อง เก็บท้องกันเลย
เอามามามาไว้เลย
เดี๋ยวมีคนเอาเองเลยเดี๋ยวท้องอ่ะ
ยังมาก
ยังมา
เป่าเป่า
เออโอเคโอเค
เป่าเป่า
จับน้ำกันนั่นน่ะจับน้ำกันจุดเทียน
จุดสองละไป รอด
จับต่อมือกันอะไร ครับพี่น้องครับลูกหลานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านพนมมือขึ้นด้วยความเคารพซึ่งพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่พึ่งของเรา ยกไปหัวที่ฐานที่เราปักเลย
นั่นไม่รวยเดี๋ยวเอาเกี่ยวเองเลยเอาเกี่ยวไม่เลยหรอก อืมทำเองเกี่ยวเองรถมันต้องมีอย่างเขา นี่สิรวยอ่ะเราเอา
เข้า
ได้ตัวเราไม่ได้ถึงไฟ
เอาละครับพี่น้องนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านกราบพระรัตนตรัยน้ำกันกราบพระพุทธพระธรรมกราบพระสงฆ์นะครับกราบคุณบิดามารดาเอากราบพร้อมๆกันครับเอากราบ พุทธาที่นี่ ธรรมาที่นี่ สังฆาที่นี่กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อิมินา สังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสรัชชังสะเสนังสะคุณพระอุปชาคุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเทพหกคุณพระพายเกตคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวะคุณปัสสาวะคุณนิสวัสคุณนรแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมัคคีคุณผลเก่าคุณนิพพานหนึ่งเป็นคุณพระบะโลกุตตรธรรม ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งใดใดจงให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตามัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์อันทรงฤทธาคุณพระนเรศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระยมคุณพระกาคุณพระมาตุลีคุณพระพุทธเจ้าที่หลายเจ็ด
น้ำท่วมไรแล้ว
อาการ
ปีมันหันมาหอดสิบแปดบาท
เออ เป็นยังไงเป็นยี่สิบกว่าดิ
ยี่สิบเนี่ยหอด
แล้วแล้วเออเดี๋ยวนะพอพอพอจะได้ถูก
เอินแล้วเอินแล้วขึ้นมาเอินแล้ว
แล้วแล้ว
เอินแล้วเอินแล้วขึ้นมาขึ้นมา
บัว พอไปเบิ่งกันได้เทีย เกี่ยวแล้วผมว่าท่านแล้ว ตากซอยนี่แหละ เกี่ยวแล้วมาเศร้า
ถ้ามาค้าคืน ให้ลาไปรวย
รวยรวย
มีเฮงเด้อแรมเอ้ย เด้อ
เกี่ยวแล้วเศร้าเด้อ
โอ้ยอ่านก่อนบัดเนี่ย